สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูวิธีการลบรหัสผ่านครับที่เราเกิดกดบันทึกไว้นะครับ หรือว่าข้อมูลที่เราได้กรอกในแบบฟอร์มไว้นะครับ แล้วมันบันทึกไว้เนี่ย เราสามารถที่จะลบได้นะครับใน Google Chrome นะครับ วิธีการนะครับให้เราไปที่ตัวอื่นๆนะครับ หรือที่เป็นจุดสามจุดมุมบนขวามือนะครับ จากนั้นให้ไปที่ตัวการตั้งค่า เลื่อนลงมาครับ ข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัยนะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นตัวแรกเลยครับ เมนูแรกก็คือล้างข้อมูลการท่องเว็บครับ คลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้ครับจะแบ่งเป็นสอง session ครับ ก็คือพื้นฐานนะครับ เป็นการล้างประวัติการเข้าชมเรียกดูนะครับคุกกี้แล้วก็รูปภาพนะครับ ที่เป็นเอ่อ cache ต่างๆนะครับ ส่วนขั้นสูงนะครับ หรือ Advanced นะครับ เราสามารถที่จะลบรหัสผ่านที่ถูกบันทึกไว้ได้นะครับ ข้อมูลแบบฟอร์มอัตโนมัติได้นะครับ ทีนี้อยากจะลบรหัสผ่านนะครับ อย่างที่บอกตอนแรก เราก็ต้องมาที่ตัวขั้นสูงหรือ Advanced นะครับ แล้วไปที่ติ๊กนะครับ ติ๊กถูกรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลแบบฟอร์ม การตั้งค่าเว็บไซต์ อันนี้ถ้าอยากจะลบก็ลบได้นะครับ ทีนี้ครับ ด้านบนครับคือช่วงเวลาที่เฮ้ยเราอยากจะลบข้อมูลตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้อมูลตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว เมื่อวานนี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้ว หรือว่าเดือนที่แล้ว หรือตั้งแต่ต้นที่เราใช้เบราว์เซอร์นี้มาเลยนะครับ มาขออภัยนะครับ อ่าถ้าคลิกตั้งแต่ต้นนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมีรหัสผ่านถูกบันทึกไว้หลายอย่างเลยนะครับคุกกี้ก็ถูกบันทึกไว้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็กดล้างข้อมูลตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างข้อมูลเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วละกันนะครับ อ่านี่ครับ กดล้างไปเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับ มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ข้อมูลรหัสผ่านการกรอกแบบฟอร์มอัตโนมัติที่เราได้กรอกไว้เนี่ย ก็จะถูกลบออกไปนะครับจากเบราว์เซอร์ ซึ่งก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดมีใครมาแฮ็กเราผ่านทางระบบนะครับ ก็จะไม่ได้ตัวนี้ไปเพราะเราลบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะมาเอาตรงนี้กันได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการตั้งค่าความปลอดภัยใน Google Chrome นะครับ พบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับผม สวัสดีครับ